สวัสดีสมาชิกเหมียว วันนี้มาแกะกล่องโทรศัพท์มือถือ Nokia สองหนึ่งห้า สี่ จี นะคะ หน้าจอ สองจุดสี่ นิ้ว ที่สั่งมาเป็นสีเขียวนะคะ มาดูด้านในกล่อง มีสายชาร์จ แบตเตอรี่ สายชาร์จไม่ยาวมากนะคะ ประมาณ เก้าสิบ เซน แล้วก็มีหูฟังแถมมาให้ด้วย อันนี้คือแบตเตอรี่นะคะ แยกมาไม่ได้ใส่มาในตัวเครื่อง แล้วก็มีคู่มือ หมดแล้ว มีคู่มือภาษาไทย คู่มือเป็นแผ่นพับนะคะ มาดูตัวเครื่องกัน เทียบกับฝ่ามือ ผมกดด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ใส่ซิมได้สองช่อง แล้วก็มีช่องใส่ เอส ดี card ใส่ซิม ปลดล็อกก่อน เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ แล้วเปิดขึ้น อันนี้คือช่องใส่ micro เอส ดี card นะคะ แบตเตอรี่ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะคะ วิทยุ
ก่อนแล้วค่อยเล่นเกม
เลย
ไม่ใช่นะฮะเออเราต้องเข้าใจเขาหน่อย
ไม่ใช่นะฮะเอออย่า อย่าไปเห็นเขาเป็นพาหะขนาดนั้น
ครับผม
นะครับ เพราะ
อืม
ถ้าจะปิดวิทยุ
ตอนนี้คอมเมนต์ประมาณนี้จะเยอะในทุกที่
อืม
ที่นี่ที่นี่ที่นี่มาดูหน่อยที่นี่มาหน่อยมาดู
ต้องลงไป
ไล่กลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต้องเลือกปิดวิทยุ
เออมา
ไม่ได้นะครับ
นะคะ
ครับ
ผม
เครื่องคิดเลข ไฟฉาย ปิดไฟฉาย หรือเราจะใช้ปุ่มลัดในการเปิดปิดไฟฉายนะคะ คือกดขึ้นค้าง กลับไปที่หน้าจอหลักก่อนนะคะ กดขึ้นค้าง ไฟฉายจะติด จะปิดไฟฉายกดขึ้นค้างอีกทีหนึ่ง ไฟฉายจะดับ ดูเวลามีสายโทรเข้าหน้าจอจะเป็นยังไงนะคะ กดปิดเสียง จะสังเกตว่าชื่อคนโทรเข้าจะเล็กมากเลยนะคะ ไม่เหมาะกับคนสูงอายุใช้งาน เวลาจะเร่งเสียง ใช้กดขึ้นนะคะ เร่งเสียง กดลงลดเสียงขณะพูดคุยได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ